งานพิซซ่านะคะเดี๋ยวเราที่แล้วกันนะคะงานแบบประมาณไหนนะแบบนี้เลยนี่นะคะนี่ค่ะนี่งานพิซซ่านะคะที่เก้าสิบโลนะคะเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะตอนนี้โปรโมชั่นฟรีนะรีบเฉพาะรายนี้เท่านั้นนะคะคลิปนี้นะคะคลิปนี้คลิปนี้ไม่ได้เลยรีบนะคะแต่ว่าคลิปนี้นะเร็วๆเลยนะคะสวยมากเป็นค่ะบอกแฟชั่นนะคะใส่ได้งานดีมากเลยนะสวยมากบอกเลยนะคะมากเลยนะลูกค้าขายในช่องทางอื่นได้สบายนะคะนี่ประมาณนี้นะคะนี่คือน้ำสองนะคะนะคะนะคะนี่ประมาณนี้นะคะนี่งานที่เราส่งรีเอามารีวิวกันเลยนะคะลูกค้าสามารถขายที่ช่องทางเลยนะไม่ว่าแต่ของแต่นะเห็นไหมใส่ที่เวลางานนี้นี่คือรายงานนี่มานี่คือรายงานอีกรายงานนะคะคือยกระดับไปแบบนี้เลยนะคะนี่นะนี่ประมาณแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ทั้งหมดเลยนะคะลูกนี้นะไม่เปิดนะลูกนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะคะแปดสิบตัวนะคุ้มเยอะคุ้มอยู่นะคะนี่นะตัวคุณก็มีนะคะไอ้แบบนี้เลยนะเนี่ยก็มีนะคะใช้ได้ตั้งแต่เลยนะคะดูเลยนะสวยมากบอกว่าสวยนี่ไม่สวยนะคะนี่ไม่สวยนะงานท่านหน้างานท่านหน้าใช่ผมจะทำเนาะรอบนี้ได้เลยนะคะไม่ได้เอาเลยนะนี่นี่ค่ะสวยมากค่ะดูแบบนี้เลยนะคะนะคะดูแบบชัดเลยนะคะให้ดูแบบชัดที่งานรีบมานะคะดูค่ะนี่สวยมากเลยเนี่ยสีดำสวยดูนี่ลูกค้านะคะแบบนะคะแบบแบบของนะนี่ค่ะให้ดูแบบนี้เลยนะคะดูแบบเรียวๆนะคะแบบเรียวๆเลยนะคะลูกค้าว่าเวลานี้แบบเรียวๆเห็นไหมคะเก็บเขามารถนี่นะคะเดินสูงมากนี่จะให้ดูแบบนี้เลยนะคะให้ดูแบบนี้เลยนี่ค่ะนี่นะให้ดูแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะคะสวยสวยเลยนะคะตัวนี้นะคะใส่ก็ใช่นะใช่กองนะสองกองเลยนะสวยเลยให้พวกมาเต็มรู้สึกท่านดูเป็นสวยมากเลยสวยมากเลยนะคะดูนะคะสวยมากเลยนะคะอันนี้เป็นสองนะคะที่เรานะคะที่นี่เก้าสิบโลเจ็ดพันห้าร้อยบาทลูกค้าอยากโปรโมชั่นดีลูกค้าแคปคลิปนี้มาเลยนะคะเรารีบดีนะคะรีบดีจะต้องการแคปคลิปนี้เท่านั้นนะคะนี่นะคะบอกว่าสวยงามมากนี่สวยงามมากเลยนะคะอันนี้ทั้งสวยอันนี้ก็สวยเวอร์เลยสวยเวอร์เลยนะคะให้ดูแบบนี้เลยสวยมากนะนะคะให้ดูแบบไม่ต้องนั่งไม่ต้องไม่ต้องนั่งเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะนี่นะคะเปิดคลิปให้ดูเลยงานที่นะคะที่หัวผ้าค่ะหัวผ้าคืออะไรงานที่เราชอบนะคะงานที่เราชอบนั่นเองนะคะแบบนี้คือจะไม่เป็นไรจริงๆสวยมากเลย
แล้วก็ที่มือสองแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ
อ่าแล้วลูกไม่เห็นนะคะแต่ดูประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะสวยมากสวยน้อยอยู่ที่ดูลูกค้าเลยนี่เรื่องจริง
แต่เบอร์นี้แต่เบอร์นี้สวยจริง
ใช่มันสวยสวยทั้งมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งนะคะมือหนึ่งแล้วก็ตัวเป็นสองเลยนะคะนี่มือหนึ่งไม่ใช่นี่มือหนึ่งนะนี่นะมือหนึ่งนะสวยมากบอกว่าสวยมากนะคะสวยมากสวยสวยมากของจริงนะเนี่ยแบบไลฟ์แบบเรียวๆเลยนะคะนี่นะคะนี่นะลูกค้าเลยนะคะนี่แบบนี้เลยนี่นะคะอันนี้ก็ต้องพิซซ่านะคะนี่ค่ะนี่นะแล้วนี้เลยนะคะกันงานที่นี่เก้าสิบโลอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะคะถ้าใครอยากได้ดีแท็กคลิปนี้ส่งมาได้เลยนะได้ได้อยู่นะคะอันนี้ดูให้หมดนะคะดูให้หมดเรียวๆเลยนะคะเรียวๆนี่นี่นะคะเลยแบบนี้สิสวยมากนี่นะนี่เก๋ๆเลยนะคะให้แบบนี้นะสวยมากได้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 มากแบบนี้จะใหญ่เยอะนะคะจะใหญ่เยอะในตลาดนี้สองหกนะคะสองหกแปดค่อนข้างเยอะอันนี้แต่ตรงอะไรแบบนี้ลายแบบนี้นะคะนี่จะสวยสวยดิจะสวยมากเลยสวยมากเลยนะคะนี่ก็สวยนะจะใหญ่เยอะนะเห็นไหมแต่ว่าของเรานะมีใจเยอะอืมนี่ค่ะดูดูแบบสวยนะคะดูแบบดูแบบดังดูแบบเรียวๆนะคะอืมทำเป็นหรอนี่ค่ะใส่ไปไหนก็แล้วนี่ค่ะนี่สวยสวยมันสวยเบอร์ดิเห็นไหมนี่นะคะ
ทำ
ค่ะ
ทำ
อันนึงขอหนึ่งขอหนึ่งนะขอหนึ่งนี่ค่ะ